อย่างแรกเลยก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้พระราชทานพวงมาลา แล้วก็เสด็จมาพระราชทานเพลิงศพให้คุณแม่ด้วย ก็นับว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลของปันปันมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติสำหรับคุณแม่ด้วยค่ะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่คุณแม่เสียจนถึงวันนี้ มีแขกเยอะแยะที่มาร่วมงานศพความรู้สึกปันปันที่แบบทุกคนให้ความรักคุณแม่ขนาดนั้นเรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแทนคุณแม่มากค่ะ ว่าคุณแม่มีทั้งเพื่อน มีทั้งคนที่รัก มีทั้งแฟนคลับ แล้วก็ครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ทุกคนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ ตั้งแต่คุณแม่เด็กๆมาจนถึงวันนี้อะค่ะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแทนคุณแม่มากๆ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็ มาบอกกับเราว่าโอเคจะสนับสนุนปันปันต่อไปด้วยนะ เราก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจ แล้วก็รู้สึกว่าคุณแม่เป็นคนที่น่ายกย่องมากๆอะค่ะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยตัวเราด้วยยังไงบ้างไหม
ก็ เหมือนเราก็อยากจะดำเนินตามรอยคุณแม่อะค่ะ ที่คุณแม่เก่งมากๆ ที่ทำตัวให้มีคนรัก มีคนนับถือขนาดนี้ ใช่ก็อยากทำแบบนั้นบ้าง
ตอนนี้ สภาพจิตใจตอนนี้ถือว่าเข้มแข็งมากขึ้นเยอะเลยไหมคะ
ขึ้นไหม
ก็เข้มแข็งมากกว่าวันนั้น
คุณพ่อก็ดูยิ้มแย้มขึ้น
ดีขึ้น ใช่ค่ะ ก็เหมือนพอมีคนให้กำลังใจ มีแขกมา คุณพ่อก็ดีขึ้น เพราะว่าอย่างวันคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็ได้เจอกับเพื่อนๆเก่าๆ นักดนตรี หรือว่านักร้องที่คุณพ่อเคยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงแรกๆปันห่วงคุณพ่อมากคุณพ่อ
ใช่ ห่วงค่ะ ตอนนี้ก็ยังห่วงอยู่ค่ะ เพราะว่า คุณพ่อก็เหมือนค่อนข้างมีอายุแล้ว แล้วก็เหมือนค่อนข้างจะชินกับอะไรที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อ แล้วตอนนี้บ้านค่อนข้างเงียบ เพราะว่าเดิมคือบ้านอยู่กัน3คน ก็มีปันปันคุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ แล้วก็มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็พออันนี้ก็เหลือ2คนในบ้านนะคะ ก็เลยค่อนข้างเงียบ ก็เลยต้องพาคุณพ่อไปทำกิจกรรม เดี๋ยวพาไปหัวหิน พาไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้ในบ้านมันดูว่างเปล่าขึ้นยัง
ก็อยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่า เราอยู่ด้วยกัน3คนก็เหมือนใช้ทุกอย่างร่วมกันนะคะ ปันปันเพิ่งมามีห้องของตัวเองเมื่อไม่นาน เดิมก็คือนอนด้วยกัน3คน ค่ะ ก็ของของคุณแม่ก็คือเหมือนอยู่ทั่วทุกบ้านทั่วทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเก็บของก็รู้สึก <laughs> คิดถึงคุณแม่อยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ก็พยายามจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
ตั้งแต่คุณแม่เสียฝันถึงบ้างไหมฝันถึง
ก็มีฝันถึงคืนนึงนะคะ เหมือนห่างจากวันที่คุณแม่เสีย2วันนะคะ ก็ฝันถึงแต่ก็ไม่ได้แบบเป็นภาพอะไรมาก แค่เห็นเหมือนคุณแม่ยืนอยู่
แต่น่าจะแบบเป็น
เป็นภาพที่ดีๆ
ที่ดี
ค่ะ ก็เป็นภาพที่ดีๆค่ะ เพราะว่า คุณแม่ตอนคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็ยัง ทำให้เราเห็นว่าคุณแม่เข้มแข็งอยู่ตลอด คุณแม่ไม่ น้อยครั้งมากที่คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ท้อหรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ไม่เคยพูดเลยว่าคุณแม่อยากไปแล้วต่อหน้าเราอะนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าคุณแม่เป็นคนที่แบบเข้มแข็งที่สุดแล้วสำหรับเรา
แต่คุณแม่เองก็ไม่ต้องห่วง
ใช่ค่ะก็ เชื่อว่าคุณแม่ก็ยังห่วงปันอยู่แหละเพราะว่า คุณแม่จากไปค่อนข้างเร็วแล้วปันก็ยังอยู่ในช่วงรอยต่อของชีวิตอะค่ะเหมือนโอเคแบบอย่างเช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารถอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนคุณแม่ก็จะเป็นคนทำให้หมดตอนนี้เราก็ต้องจัดการการจ่ายเงินเองทุกอย่างดูแลบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
ปันเหมือนเราเป็นผู้นำครอบครัว
ใช่ต้องเป็นผู้นำครอบครัวค่ะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกก็คือต้องดูแลคุณพ่อด้วยแล้วคุณพ่อก็ตอนนี้ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะก็เลยเราก็ต้องดูแลระบบทั้งหมดของบ้าน
ตอนนี้ถามถึงผลงานของแม่เราตั้งใจจะสานของท่านยังไงต่อบ้างไหมคะ
ก็ ตอนนี้ก็คือความจริงอยากจะร้องเพลงคุณแม่แต่ก็ต้องรอโอกาสอีกทีอะค่ะก็ความจริงเพลงคุณแม่ก็ร้องได้เกือบหมดอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ชอบไปคอนเสิร์ตกับคุณแม่มากอะค่ะเหมือนคุณแม่จะมีคอนเสิร์ตต่างจังหวัดแล้วก็นั่งไปด้วยนอนห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยกันตลอด
คุณปันจะมาดีด้านการเป็นนักร้องเลยตอนนี้ณตอนนี้
อ๋อตอนนี้อาจจะทำแบบหลังจากนี้ก็คือเคลียร์บ้านแล้วก็อาจจะหางานทำด้านที่เรียนมาก็คือด้านเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำงานแบงก์ต่างประเทศหรือเกี่ยวกับการลงทุนอะไรอย่างงี้ก่อนก็เป็นงานหลักของเราแล้วก็งานในวงการบันเทิงก็ไม่ได้ทิ้งค่ะก็ยังรับเป็นงานๆไปได้เสมออยู่แล้ว
ขออนุญาตถาม
หลังจากนี้เรื่องของอัฐิ
จะตั้งใจยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าจะเก็บไว้ในโกศ2โกศค่ะจากที่เราเตรียมกันไว้ก็คืออันนึงเนี่ยไว้บ้านเราก็คือซื้อที่ซื้อโต๊ะอะไรอย่างงี้มาวางให้คุณแม่แล้วแล้วก็อีกอันนึงก็จะไปไว้กับคุณยายที่บ้านครอบครัวสุตสุนทรนะคะ
จะไปลอยอังคารที่ไหน
ก็ตอนนี้เห็นคุณพ่อบอกว่าไปที่กองทัพเรือค่ะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าวันไหนแล้วก็ มีใครไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีค่ะ
วันนี้จะมีคำกล่าวอะไรให้คุณแม่ด้วย
มีด้วยค่ะ
ประมาณคร่าวๆ
ก็ประมาณว่าเหมือนพูดในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้บอกคุณแม่เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน คุณแม่เป็นคนที่เข้มแข็งมากแต่ตอนที่เราอยู่กับคุณแม่จุดนี้เรารู้สึกว่า เหมือนมันคือตัวตนของคุณแม่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้บอกคุณแม่ว่าแบบแม่ขอบคุณนะที่แบบแม่เข้มแข็งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะใส่ตรงนี้ไว้ในคำกล่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ แล้วก็แบบคำบอกรักหรือว่าขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เคยทำให้เราอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยคุณแม่ก็อยู่เคียงข้างเรามาตลอดค่ะ
งานคุณแม่เราอยากจะบอกอะไร
ท้าย
กับเพื่อนเพื่อนคุณแม่หรือพวกญาติญาติที่มาด้วย
ก็ รู้สึกขอบคุณค่ะต้องขอบคุณมากๆที่ ทุกคนรักคุณแม่ ขนาดนี้รู้สึกว่าเราเป็นลูกเราก็ภูมิใจที่เห็นคุณแม่ มีคนรักเยอะแล้วก็มีคนห่วงใยใส่ใจเยอะขนาดนี้ค่ะถึงแม้ว่าคุณแม่จะจากไปแล้วแต่ว่าคนก็ยังอดเป็นห่วงคุณแม่ไม่ได้ก็เท่ากับว่าเหมือนคุณแม่ต้องทำบุญมาเยอะมากๆค่ะถึงมีคนรักเยอะขนาดนี้แล้วเราก็เหมือนจะพยายามนำข้อดีของคุณแม่ทุกอย่างมาใช้กับตัวเราด้วย